นี่ครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะเนี่ยพามาดูครับผมนี่เขาดักลอบ อันนี้คือลอบครับผม ลอบ ดักลอบครับ เดี๋ยวปลาก็จะไหลวน return เข้ามา ที่ลอบครับผม ลอบครับ อ่าวิธีวางครับวิธีวางลอบ วิธีวางลอบดักลอบครับผม ต้องกั้น กั้นหน้ากั้นหลังครับผม นู่นครับดูฝั่งโน้น ดูฝั่งโน้นเดี๋ยวผมซูมให้ปุ๊บ อ่าโน่นครับหาปลาครับผมใต้ต้นไม้ครับ ยกยอครับ โอเคครับ ไป ผมยกยอหน่อยครับผม นี่ครับผมเจ้านี้ ได้พี่ แอบดูปลาหน่อย นี่ครับผมทำทำพร้อม ได้แล้วทำเลยครับ ปลากระดีเนาะ
ปลาดีปลาสร้อยปลาสร้อยน้อย
ปลาดีปลาสร้อย ได้แล้วทำเลยครับผมสดสด ไม่ต้องน็อกน้ำแข็ง นี่ครับผมอยู่ในถังครับ มาจาก ตีอะไรพี่
เพิ่งมาครับเมื่อเช้า
เพิ่งมา
ครับ
อืม
สองโมง
โอ้ยนู่นได้เยอะฮะหิวไปแล้วนะ ฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นครับ อ่า บ้านก็อยู่อย่างนี้ยกง่ายเนาะ ขึ้นแล้วครับผม นี่ครับ ยกทีก็ได้ครับขยันยกบ่อยก็ได้บ่อยครับ นี่ครับผมนู่นขังไว้ในถุงอีกต่างหากครับ ในถุง พี่ขอผมดูในถุงมา อ่านี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็เยอะ นู่นด้วยไง
ครับ
นี่ครับผมแคะแซะแงะครับ พามาดูปลาครับ พาแล้วก็พาเข้าไปดูในถุงด้วยฮะ นี่ครับผม ตัวสวยครับผมปลาสร้อย นี่ครับ นี่เยอะนะครับผม ลงน้ำก่อน น่านครับผมขังไว้ แหมแจ่มครับ ไปดูถุงโน้นด้วยครับยกอีกแล้วครับผม ยกทีก็ได้ทีครับ เนี่ยครับ นี่ครับ มีเพิ่มอีกยอหนึ่งครับข้างหลัง อ่า นี่ดูในถุงครับ โอ้ครับผม
จับอย่างในเริ่ม
โอ้อันนี้กบครับผม นี่กบ กบครับกบกบ นี่ครับผมมีปลาอีกครับ ปลาสร้อยครับนี่ ใช่ครับเยอะครับ นี่ครับยกได้ น้ำไหลครับน้ำไหลแรงครับ น้ำไหลแรงครับผม โอ้ฝั่งโน้นนะ นี่ครับ
ฝากระโดดออกมาเลยน่ะ ลือขึ้นมาเลยเลยน่ะ
มันถ้าไปว่าต้นเนี่ย
โน่นครับฝั่งโน้นครับ ได้ยินเสียงแจ้วแจ้วมาจากฝั่งโน้นครับโน่นใต้ต้นไม้ครับ อ่า
น่าทัดไปจากที่กล่องนี่แม่ไปหน่อย
เราไปดูฝั่งเรามั่งครับ สุโขทัยครับผม หาปลาง่าย ข้าวไม่ค่อยมีครับปีนึง เพราะว่าทำได้ทีเดียวครับ นี่ปลาครับสุโขทัย โน่นครับฝั่งโน้นเทอยู่ฮะ อ่าเทปลาครับ นี่ก็ยกยันเย็นไหมพี่
ครับถ้าติดดีก็เย็นครับ
ขายไปเรื่อย
ครับ ขายมั่งกินมั่งครับ
อืม นี่ครับผมน้ำแรงมากครับ น้ำพุ่งมาแรงมาก อ่า น้ำมาแรงมากครับผม ยกครับ ยกถี่ก็ได้ครับ เออยิ่งถี่ยิ่งยกยิ่งได้ ไม่ยกไม่ได้ครับ โน่นครับฝั่งโน้นก็ยกอ่ะ ยกแล้วก็วาง วางแล้วก็ยกครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ ยังไงก็ช่วยกด ติดตาม Subscribe เอ่อกดแชร์กดไลค์ให้แคะแซะแงะด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปหาปลาต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ